สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Forex Easy Trading นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนักเทรดมือใหม่ทุกท่านนะครับ ราคาก็มาตามเป้าหมายเราแล้วนะครับ ถึงตรงที่เราวางกันไว้แล้วนะครับ แล้วก็ทรงก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป้าหมายที่เราจะเทรดกันก็คือจะมีโซน buy อยู่ที่บริเวณนี้นะครับ สองพัน สองพันเจ็ด แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยหก นะครับ จะมีโซน buy อยู่แถวนี้ แล้วก็มีโซน ที พี อยู่ที่ สองเจ็ดสองหก สองเจ็ดสองเก้า นะครับ สองเจ็ดสองเก้า สองเจ็ดสามศูนย์ นะครับ ก็จะมี เพราะฉะนั้นโซน buy จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย กับ สองพันเจ็ดร้อยหก นะครับ แล้วก็โซน ที พี เราจะอยู่ที่ สองเจ็ดสามศูนย์ นะครับ สองเจ็ดสามศูนย์ นะ นะครับ สองเจ็ดสามศูนย์ แล้วก็ สองเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็ ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆก็คงจะได้กำไรกันอีกเป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับ ยังไงซะก็ตามนะครับ ข่าววันนี้ไม่มีอะไร ถ้าผมดูแล้ววันนี้วันศุกร์นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย เป็นกล่องเหลืองทั้งหมด เพราะนั้นเมื่อไม่มีข่าวอะไรเนี่ยนะครับ ก็กราฟก็ไม่น่าจะมีความรุนแรงในการลงนะครับ น่าจะคง rally ขึ้นไปต่อได้นะครับ ก็ <coughs> ก็ทุกคนก็มาลองดูกันแล้วกันนะครับ นะครับ นี่ครับ สองเจ็ด สองพันเจ็ด นะ โซน buy นะ นะครับ โซน buy สองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยหก นะครับ ตอนนี้อยู่ สองเจ็ดหนึ่งห้า ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้กำไรกันนะครับ ที เอ็ม จี เอ็ม Broker อันดับหนึ่งจากประเทศออสเตรเลียนะครับ เทรดกับ ที เอ็ม จี เอ็ม spread ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ทองคำแล้วก็สามารถนำคะแนนไปแลกเป็นเงินสดได้เลยนะครับ ก็เช้านี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมก็ประมาณนี้นะครับ ทุกทุกครั้งนะครับ การเทรดก็ให้พวกเราอยู่กันกับปัจจุบันนะครับ อยู่กันกับปัจจุบัน สถานการณ์หน้างานเป็นหลักนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กดกับคนทำช่องนะครับ ขอบคุณครับ